ครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องอาร์ตเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต หอยขมเมื่อปล่อยไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หอยได้ทำการออกลูกแล้วครับ เนี่ยครับ เริ่มมีลูกเกาะตาม สาหร่ายหางกระรอกแล้วครับ หอยก็เริ่มแตกตัวคานออกไปดีแล้วครับ ตอนนี้เราต้องมา พัฒนาหอยครับ ให้เขาเป็นหอยหาอาหาร นะครับ เนี่ยครับ ลูกเล็กๆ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 ออกไปแล้ว ตอนนี้ใครหลายๆคนที่ถามผมเข้ามาเวลาปล่อยหอยแล้ววิธีให้อาหารทำยังไงครับ เราเอาอาหารมาเลย นี่คืออาหารกุ้งที่ผลิตจากฟาร์มกุ้ง ที่เพชรบุรีนะครับไม่มีขายตามท้องตลาด ถ้าใครซื้อจากตามท้องตลาดจะไม่ได้ตัวนี้จะเป็นอาหารกุ้งที่เขาขายทั่วๆไป ต้องสั่งครับ อาหารตัวเนี้ย แตกตัวแต่จะทำให้น้ำไม่เน่า ปัญหาที่เราเจอบ่อยที่สุดเลยอ่ะคือน้ำเน่า บ่อผมเนี่ยไม่ได้ใส่ดิน ไม่ได้ใส่โคลนไม่ได้ใส่อะไรเลยคือเป็นบ่อผ้าใบเส้นผ่าศูนย์กลาง1.80 เมตร ตอนนี้เรามาให้อาหารเลยนะครับเราก็ค่อยๆหยิบ แล้วค่อยๆหว่านไป แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะ อาหารจะค่อยๆจมตัวลงไป พอจมลงไปปุ๊บ เขาจะแตกตัวออกจากกัน แต่จะทำให้น้ำไม่เน่าพอน้ำไม่เน่าหอยก็จะเริ่มไม่ตาย แต่ถ้าน้ำเน่าจะทำให้หอยตายครับ เนี่ยครับ หอยเขาก็จะเริ่มเกาะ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 ข้างเกาะข้างเดินไปทั่วบ่อ เดินไปเรื่อยๆตอนเราเลี้ยงหอยขมพอเวลาเราปล่อยเสร็จให้อาหารเสร็จ สิ่งแรกที่ไม่ควรทำคือไม่ต้องเอามือลงไปล้วงอะไรเขาทั้งนั้นเลย ปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติถ้ากลัวลูกน้ำเกิดเอาปลาทองมาใส่เอาปลาหางนกยูงมาใส่ได้นะครับ ไม่เป็นอะไร เลียนแบบธรรมชาติหรือจะเอาขอนไม้ มาใส่ก็ได้เพื่อให้หอยได้มีที่เกาะที่อยู่ก็ได้ เน้นไม่ต้องใส่ดิน สาหร่ายหางกระรอกที่ปลูกก็คือในกระถางเหมือนเดิม มีดินเหนียวยึด สาหร่ายหางกระรอกถ้าเราปลูกออกมาแล้วแตกตัวเราอยากขยายทำยังไง นี่ครับ ใช้ต้นที่มีราก แบบนี้ แล้วเอารากเนี่ยครับทิ่มลงไปในดินเหนียว แล้วก็ปักไว้เดี๋ยวสักระยะหนึ่งเขาก็จะแตกแตกแตกขยาย แล้วก็ขยายพันธุ์เขาได้ ทำไมผมไม่ใส่ผักตบไม่ใส่อะไรผมว่าสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยดีสุดเป็นที่อยู่ของหอยที่ดี เดี๋ยวพอเขาแตกไปเยอะๆมันจะเป็นร่มเงาให้หอยอยู่เพราะหอยชอบร่มส่วนมากหอยจะมาอยู่ใต้ร่มนี้เยอะ เนี่ยครับ ใต้ร่มสาหร่ายเยอะ เดี๋ยวพอเราเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็จะเริ่มออกลูก พอเราเขาออกลูกเสร็จปุ๊บ เราต้องไล่รุ่นหอยให้ออกลูก จากพ่อแม่พันธุ์ธรรมชาติออกลูก ลูกออกหลานออกเหลนออกโหลนไล่เหมือนคนเลยจนฝ่าเขาจะนิ่งจากหอยหาอาหารให้กลายมาเป็นหอยรออาหาร ตอนเนี้ย เราก็เริ่มพัฒนาเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนได้ลูกเขาออกมา ตอนนี้ก็เริ่มไข่ เยอะออกตัวเยอะ อยู่ใต้เนี่ยทำไมถึงปลูกสาหร่ายเพราะสาหร่ายดี เป็นที่ให้หอยเกาะให้หอยอยู่ตามเนี่ยเต็มไปหมดเลย คำถามที่สองอาหารเนี่ยนะ เป็นอาหารกุ้ง ที่ผลิตจากฟาร์มที่ประจวบไม่มีขาย ผมเจอหลายคำถามมากเลยพี่ลองมาแล้วอาหารเนี่ยซื้อมาจากร้านขายปลาทั่วไปใส่ไปแล้วน้ำเน่าเน่าแน่นอนเพราะว่าอาหารตัวเนี้ย มันไม่ค่อยแตกตัว ตอนที่ทำคลิปแรกๆของคุณเอิร์ธอ่ะมันจะเป็นเม็ด เม็ดเหมือนอาหารไก่แต่ตอนเนี้ยเขาพัฒนาสูตรใหม่ ไปเร่งการเจริญเติบโตของกุ้ง เพื่อให้กุ้งลอกคราบ แล้วกินอาหารที่มีโปรตีนสูง อาหารเนี้ยมีโปรตีนกับแคลเซียมสูง มันจะทำให้กุ้งเปลือกแข็งเร็วอาหารตัวเนี้ยใช้เลี้ยงได้ทั้งกุ้งฝอยหอยขม ปูนาหอยโข่งหอยเชอรี่ จัดอันดับ5สายพันธุ์เนี้ยใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลี้ยงได้เลยครับ ส่วนใหญ่ บางคนชอบเอามือไปล้วงไปล้วงแล้วไปกวนเขาบางคนถามว่าน้ำกี่วันเปลี่ยนถ้าน้ำไม่มีกลิ่นไม่อะไรไม่ต้องเปลี่ยนครับ ปล่อยให้เขาอยู่ไปเลยอยู่แบบธรรมชาติของเขาไปเลย หอยเขาไม่ชอบให้เราไปรบกวนเขามากเหมือนเราถ้าไปล้วงไปอะไรเขามากเนี่ยพอตกใจปุ๊บปิดฝาตายเลยไม่ยอมเปิด ถามว่าเขากินยังไงเราคอยสังเกตดูอาหารที่เราให้เข้าไปเนี่ยครับ ถ้าสมมุติเราใส่ไป สักหยิบมือสองหยิบมือถ้ามันหมดเร็ว เราก็ให้เขาอีก ถ้าหมดช้าเราก็ไม่ต้องเพราะหอยตัวหนึ่งกินไม่ได้เยอะไม่เยอะเหมือนปลา ประเด็นหลักที่ถามผมเข้ามาอาหารปลาดุกผมไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้อาหารปลาดุกเลย บางคนบอกว่าอาหารปลาดุกกับพี่มันเน่าใช่วันนั้นที่ถ่ายรายการของคุณเอิร์ธผมเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆว่ามันแตกมัน แตกมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่คืออาหารปลาทั่วๆไป หรืออาหารปลาดุกทั่วๆไปพอเวลาเราใส่ลงไปในน้ำมันจะมีมัน มันจะแตกเป็นมันออก เลยครับถามว่ากินไหม ไม่กินหรอกครับเพราะว่า เขาหาอาหาร หน้าดิน ถ้าในธรรมชาติเนี่ยคือหาอาหารอยู่ในหน้าดินตามก้นเขาไม่ได้ลอยตัวขึ้นมากินไอ้พวกเนี้ยเนี่ย เริ่มมีมันออกแล้วครับ แล้ววิธีเนี้ย เราแก้ไขน้ำไม่ได้พอเวลาน้ำเป็นมันเนี่ย เราแก้ไม่ได้พอเราใส่ไปเยอะๆเยอะๆมันเกิดการหมักหมม แล้วถ้ายิ่งละลายน้ำ ข้าวลำใส่ ข้าวสวยบางคนใส่ ข้าวเหนียวปั้นตุ้มเป็นเม็ดขนาดเนี้ย แล้วหย่อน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 ลงไปในบ่อ หอยอ่ะมันกินไม่ทันหรอกครับมันกินไม่ทันแล้วมันเกิดการหมักหมม ของบ่อ มันก็กลายเป็นของเสียทำให้น้ำเน่าพอทำให้น้ำเน่าน้ำไม่สะอาด หอยก็จะเริ่มทยอยตายลงตายลงตายลง การเลี้ยงหอยขมน้ำใสเนี่ยถ้าให้ดีเลยเนี่ยเราควรที่จะ ไปงมหอยมาเองจากธรรมชาติ บางคนถามว่า คุณน้าครับซื้อได้ไหมซื้อได้ จากตลาดอะแต่เพียงแค่ว่า พ่อค้ากับแม่ค้าเนี่ยเขาจะบอกเราไหมว่าน้องเนี่ย หอยพี่อ่ะเพิ่งงมมานะ หอยพี่งมมา2 วัน 3 วันแล้วน้องเอาไหมแต่จริงๆไม่ใช่หรอกเขาจะบอกว่าเพิ่งงมมาหอยเพิ่งขึ้น อัตราการรอดนะอยู่ที่ 20% 80% เลย รอด20ตาย80ทำไมถึงรอด20ตาย80เราไม่รู้หอยเขาขังมากี่วัน แต่ถ้าเป็นหอยที่เรางมมาเองเนี่ยอัตราการรอดเยอะ ตั้งแต่2 วันที่แล้วที่ผม มาอัปเดตให้ดูเนี่ย แทบจะไม่มีตัวตายเลย ไม่มีตัวตายเลยแต่ถ้าซื้อมานะผมรับประกันได้เลยตาย ก็เอาหอยใส่ตะกร้าเหมือนเดิมที่ผมเคยทำให้ดูเมื่อตอนคลิปที่แล้ว นะครับ ไม่ยากถามว่าเลี้ยงยากไหมไม่ยากเลี้ยงง่ายไหมก็ไม่ง่ายคุณต้องดูแลเอาใจใส่เขาหน่อยหนึ่งสังเกตการกินอาหารของเขาว่าถ้าเราให้เท่านี้หมดแล้วเราก็เพิ่มอีกนิดนึง ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจอยากทดลองเลี้ยงได้แต่ผมไม่แนะนำให้ใคร เลี้ยงเยอะๆคุณลองศึกษาดูก่อนศึกษาในตัวเขาดูก่อนว่าอัตราการกินเขาเป็นยังไงอัตราการรอดเขาเป็นยังไง ไม่ใช่ว่า10 บ่อ20 บ่อถ้าคุณลงเยอะถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดมันจะทำให้คุณหมดเยอะ แล้วถามผมว่าภาชนะ ที่เราใช้เลี้ยงหอย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวงท่อซีเมนต์ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบ่อผ้าใบ พัสดุอะไรก็ได้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่กักเก็บน้ำอยู่สามารถเลี้ยงได้ในกะละมังก็เลี้ยงได้กะละมังใบใหญ่ๆลูกละ100ก็เลี้ยงได้ครับ แล้วก็โอ่งเก่าถ้าบ้านใครมีโอ่งเก่าไม่ได้ใช้ตัดโอ่งครึ่งหนึ่งเลยครับ ก็เอามาเลี้ยงหอยได้เลี้ยงปลาได้เลี้ยงปลาดุกได้เลี้ยงในโอ่งก็ได้ ผมมาบอกต่ออยากให้ทุกคนเริ่มลงมือทำในสิ่งเล็กๆไม่ต้อง เริ่มจากสิ่งที่มัน ลงทุนเยอะถ้าเราลงทุนเยอะมันเกิดข้อผิดพลาด เราก็จะหมดเงินไปเปล่าประโยชน์ ต้นทุนการเลี้ยงจริงๆเนี่ยไม่กี่บาทเลยครับถ้าเราลงทุนซื้อกะละมังสัก2ใบหรือ1ใบ มีค่ากะละมัง100บาท ค่าอาหารกิโลละ40แต่ขั้นต่ำเนี่ยเขาให้สั่ง5กิโลเขาถึงส่ง แล้วก็หอย ถ้าใครหาได้ หาเลยครับงมมาเอง ไม่ต้องไปซื้อต้นทุนก็ต่ำ เราลองคิดว่าเราเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนก่อนที่เราจะขยาย ถ้าเราเลี้ยงไว้ในบริโภคในครัวเรือนแล้วมันผ่านเราเลี้ยงได้ หอยไม่ตายจากหอยที่เขาออกลูกมาเนี่ยเขาเริ่มเจริญเติบโต พอเขาเริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาเราทำได้ เราก็ ลงมือขยายไม่มีคำว่าสาย ทำช้าทำเร็วเนี่ยไม่สายเพียงแค่ว่าเราทดลองจากสิ่งเล็กๆขึ้นมาก่อน ถ้าคุณทดลองจากสิ่งเล็กๆแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จถ้าคุณเริ่มจากสิ่งใหญ่ๆบางคนอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จก็ได้ ตัวผมมาใช้เวลากับมันมาเป็นปีแล้ว ถึงได้แบบนี้ถึงรู้มันเป็นแบบนี้ ผมก็ยังเลี้ยงอยู่ทุกวันตั้งแต่ถ่ายไป เนี่ยผมก็ยังเลี้ยงเขาอยู่ อันนี้คือบ่อต้นบ่อหลักผมอยู่ทางนู้น ผมมีบ่อที่ลงอยู่ในกระชังบ่อผ้าใบอีกบ่อหนึ่งอันนั้นก็เลี้ยงมานานน้ำ3 เดือนกว่าแล้วผมไม่เคยได้ถ่ายไม่เคยได้ยุ่งอะไรกับน้ำเขาเลย เพียงแค่ว่าเราคุมปริมาณอาหารเขาให้ได้อย่างเดียว ถ้าเราคุมปริมาณอาหารเขาได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำไม่เน่า ไม่ได้เกิดของเสียในบ่อเยอะแต่ถามว่า2 เดือน 3 เดือนปุ๊บ ไม่เน่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ถามว่าการเลี้ยงหอยเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆอาทิตย์ หรือทุก 15 วันครึ่งเดือนของผมเลี้ยงมาเนี่ยเป็นปีแล้ว ผมไม่เปลี่ยนที3 เดือน 4 เดือนนู่น ก็อยู่ได้ไหมเขาก็ยังอยู่ได้ เพราะ เลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ พอเวลาบ่อมันอยู่นานๆมันจะเกิดตะไคร่น้ำ พอมันเกิดตะไคร่เสร็จปุ๊บเนี่ยตะไคร่นั่นก็คืออาหารของหอย หอยเขาก็จะกินอาหารที่เราหว่านไปให้เขาก็จะกินตะไคร่มั่ง แล้วเขาก็จะออกลูกออกมาลูกเขาชุดแรกก็อาจจะไม่ 100% เพราะว่ามันต้องไล่รุ่นจนกว่าเขาจะนิ่งกว่าเขาจะนิ่งก็นู่นน่ะรุ่น4รุ่น5เข้าไปแล้วนู่นแหละ พอเลี้ยงขึ้นมาเราสมควรขายไหมเราก็ไม่สมควรที่จะไปขายเขาหรอกเราเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์คือทำพันธุ์เขาให้นิ่งว่าจากหอย ธรรมชาติเนี่ย หอยหาอาหารกลายมาเป็นหอยรออาหารจากเราเนี่ย พอเราขยายเขาได้เยอะๆแล้วเราก็ ขยายบ่อขยายบ่อจนเรามีหลายบ่อจนมันออกเยอะแบบนี้ เราก็เก็บผลผลิตเขาขาย จะขายเขาเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้หรือขายเข้าตลาดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยส่วนมากจะเป็นขายพ่อแม่พันธุ์เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆเข้ามาซื้อผม นะครับฝากไว้เป็นแนวทางให้คิดนะครับ เลี้ยงไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจทำลงมือทำ ประสบผลสำเร็จแน่นอนครับ ไม่ยากครับลงมือและตั้งใจมีใจรัก กับการทำ ถ้าเราทำแล้ว สักวันเราต้องประสบผลสำเร็จตัวผมก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆบ่อเล็กๆจนมาเป็นบ่อใหญ่ๆ ขึ้นมาครับ งั้นคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ